แตว
แต่
แตวแนวแนว <laughs> โอละเพลง กดไปยังอ่ะ
กดแล้ว
แล้ว เล่นแบบที่ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมเลยเหรอ
เออเก่งไง ร้อง
อันนี้คือไลฟ์สดการซ้อมมั่วซั่ว
เออไม่
ตัวเหลง
มันชื่อเพลงอะไรวะ
คิดถึงไง
คิดถึงเธอ
คิดถึงนากา คิดถึงเธอนากา ไม่มี intro ก็ฟังกันได้เนาะ
intro ไว้วันหลัง
กดไลค์หนึ่งคะแนน กดแชร์ห้าคะแนน
เออ
บวกไปใน
ไม่แตกแน่นะ
บวกไปในผลสอบ ไม่แตกหรอก สดแล้วดูอยู่หรือเปล่าล่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ก็ เดี๋ยวนะไป
คนเดียวที่คิด
มิวเสียงกีตาร์กูไว้อีกอะ
เนี่ยสุดประเสริฐ
ใครมันรู้ดีจังเลยเนี่ย
แจ็คแจ็คใส่แจ็ค อยากใส่แจ็ค
ปุ๊บอืมอืม
ไอ้อย่างเงี้ยเราไม่เซ็ตกันก่อนไง
ก็ก็รีบกดทำไม
แล้วไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะ
แล้วรีบกดทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันดังจังวะ
โอ้โหเร่งสิบ
โอ้โหเพี้ยนเปล่าตั้งสายหรือยัง
ไม่ฟาว
อ้าวคนเดิน คนเดินผ่านระแวงเฉยเป็นไรวะเนี่ยกู
อ่าฮ่ามา
ช่างเหอะไม่มีใครฟังรู้เรื่องหรอกเขารู้กันหมด มีเรานี่แหละไม่รู้ อันนี้เป็นเพลงที่ เออไม่รู้ออกอากาศได้ไหมน้องโฟ
นะได้
ได้เนาะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ กลับไปแบบทะเลาะกันอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ โอเค มอบให้น้องโฟนะครับสำหรับเพลงที่ยังคิดถึงแฟนเก่า อ๋อไม่ใช่
นี่น้องเอง
อ๋อน้องเองโอเคไม่ใช่ไม่ใช่สนุกสนาน คือแซวกันขำๆเรื่องจะมาแซวถ้าไม่จริงจะแซวทำไมอ่ะ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส เนาะ ตามนั้น
หยอกนะ
รักแหละ
คีย์อะไรครับน่ะ
คิดสิ
อืม
ไป
ใจคนไม่แน่นอนมันโยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่ ไรจะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสนวกวนเพราะคิดถึงเธอมันพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคำข่าว เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทั้งวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเราคนดีจากกันไปแสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม โอ้ อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้ อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ อย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ ไม่แตกไม่แตก
แน่ใจนะ
เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทั้งวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเราคนดีจากกันไปแสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม โอ้ อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้ อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ อย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้ อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ อย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ คิดถึ งเธอ
เดี๋ยวโฟ
มอบให้คนที่กำลังคิดถึงแฟนเก่านะครับผม
ใครคิดถึงวะเนี่ย
เอาบทเพลงอีกสักเพลงหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังห่วงหาอะไรอาวรณ์
เอา มองหาอะไรวันก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้แน่นอนมันไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่หลอกกันหลอกเล่นหาคอร์ดไม่เจอเลยตื่นเต้นเลยคันนี้
สองใจมีคนขอสองใจ
แรงมากสองใจ
สองใจ เพลงมันเพลงประจำตัวครูโฟเขาเลยนะ
โอ้โห
เอาไม่ใช่เหรอโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษสองใจเอางั้นเอา
ไม่ได้ใจเดียว
งั้นเอาสองใจก่อนแล้วกันเนาะ
ใจเดียว ได้เลยค่ะ นั่งเลย เดี๋ยวอาโฟขอห้านาที เดี๋ยวโฟนั่งเสร็จแล้ว
คีย์อะไร
คีย์ F
เอาได้แล้วแต่เลย
คีย์ F คีย์ F คีย์ F
F A minor นะ
อ่า เพลงนี้ก็
เรารักใครได้แค่คนเดียวในเวลาใดเวลาหนึ่ง
ใช่ถูกเพลงนี้มันก็เป็นความหมายดีนะ ฉันยอมสองใจพอรักทั้งคู่ นะครับก็มอบให้ ครูโฟผู้เป็นวันทอง
โอ้โห
ไป หยอกหยอกนะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องสมมุติ เพราะหรือเปล่าไม่รู้อ่ะฟังกันแล้วกันเนาะ ถ้าฉันให้เธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอให้ฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรัก ที่ใฝ่ฝัน
โอ้ยได้เลย
ไม่ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แต่ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนที่เอาแต่แต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจพอรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแค่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แต่ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยให้เขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ ที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ ไม่มีคนร้องเหรอ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
หนูร้องไปเมื่อกี้
ค่ะ แต่ว่าจริงๆเพลงนี้ความหมายน่าสงสารนะ
นั่นแหละ
ไม่สงสารกูเนี่ยร้องยากเหลือเกิน เพลงต่อไปเป็นอะไรดี เพลงโปรดครูโฟไหม
ฮะ กูโบอีกแล้ว
ก็เห็นครูโฟแชร์อยู่นี้
เพลงอะไร
เปิดขึ้นจอใหญ่ชนะ เพลงไอ้ไอ้ที่เนื้อหามันพูดถึงอะไรแฟนกงแฟนเก่าอะไรอะ
<laughs> พูดพูดมันไม่ได้พูดเลยแฟน
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
แฟนเออมันแค่แบบความคิดทงคิดถึงอย่างนี้
อ๋อมันพูดแค่ อ๋อคิดถึงอย่างเดียว
อ่ะ นั่นแหละ
ครับ
แหม่
สองใจคิดถึงอย่างเดียว
แต่แต่ยังไม่ได้รับใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ออกมารับใช่ไหมคะ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยว
สอง เอ่อ ดวงเดือนไหม จะร้องถึงไหมล่ะ ถึงอยู่มั้ง คิดดีนะ คืนนี้จันทร์สว่าง แต่ใจฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล ใต้แสงจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญา กันไว้ ขอให้เธอ เป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทางให้ฉัน วันที่เราห่างไกล หัวใจ ยังห่วง ไม่เคยจางห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจ อ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที ไม่ได้คิดถึงแฟนเก่าเนาะเพลงเนี้ย
ไม่ไม่
มันแค่คิดถึงเฉย
ความคิดถึงอ่าใครก็ได้
ๆคิดฮอดทุกมือบ่ลืมคำสัญญา ไว้หาคือเจ้าอีกบ่โดน ห่วงหาคือเก่าเฝ้าอดทน คิดฮอดหลาย วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วง ไม่เคยจางห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที ฟังแล้วเศร้าจังเนาะ
ไม่เศร้ามันมีแต่ความ
อ๋อไม่เศร้าเพลงเพลงไม่เศร้าเนอะ
ความคิดถึงกันมันไม่ไม่เศร้าไม่มีเศร้า
อ๋อ ความคิดถึงไม่มีเศร้า
อ่า
อืมมีแต่ <coughs> เจอหน้ากันเราก็ไม่เศร้าเนาะเราก็
คิดถึงจังหาหน่อย
ครับคิดถึงจังมาหาหน่อยมาดูแมวห้องเราไหม
มาดู Netflix
มาดู Netflix สองสองรักเป็นไง
อืม
เพลงประจำตัวพี่เองพี่เองพี่เอง
อ๋อของของพี่เองเนาะ
อืมพี่ชอบร้องให้เราฟังไง
อะไรกันละตรา
สองรักไหมล่ะ
สองรักเล่นไปแล้วนี่
สองรักมันไม่ได้ไหลนี่
อ๋ออ๋อสองรักอีกอันนึง
ต้องออกสื่อ
ใช่มันต้องออกแหละเพราะ
อันนั้นมันสองใจ
ทุกเพลงที่เล่นมาคือครูโฟทั้งนั้น
โอ้ย
โสดนะครับโสด
โสดโสด
อืม ไป แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ ว่าการเป็นคนรัก คือเรียนรู้กันและกัน
เอาไปนั่งตรงนู้นอ่ะ
แต่เจอใครคนหนึ่งไม่ใช่ตัวจริง คงต้องจากกัน เหมือนดังเรื่องเธอกับฉัน จะเจ็บและยอมรับ มา เมื่อเธอได้เจอตัวจริง ว่าฉันจึงต้องไป มันมีเธอมีเรื่องราวมากมายที่ฟังแล้วไม่เข้าใจยิ่งฟังยิ่งทรมานฉันเธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉันเพราะเธอไม่รู้ว่าจะรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลยสองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปทั้งสองรักทั้งเขาและฉันฟังไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เรื่องสักทีเธอเอาสักทาง หนีกลับบ้านซะแล้ว
แต่
เพลงโดนใจจัด เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉันเพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลยสองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปทั้งสองรักทั้งเขาและฉัน ไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เรื่องสักทีเธอเอาสักทาง จบจนได้
มันทำไมเอฟเฟกต์มันแปลกๆวะวันนี้
ต้องตั้งใหม่อ่ะมัน
ไปปรับเยอะมาก
เสียงเมื่อวานมันแตกได้เยอะกว่านี้
ขอเพลงได้นะครับแต่ว่าเล่นได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง วง
มีคนขอเพลงไหมจ๊ะ
อ่าวงนี้อยากเล่นก็เล่นไม่อยากเล่นก็เล่น เคยร้องเพลงนี้กันไปหรือยังใจเธอกอดใครอะไรเนี่ย
ยัง
ยังยังยัง
ยังใช่ไหม เอาอีกสักเพลงไหมก่อนกลับบ้าน ว่าน้องโฟบอกจะกลับด้วยหนีไปแล้วอ่ะ
อ่ะเออ
อ่าพอร้องเพลงเกี่ยวกับแฟนกงแฟนเก่าอะไรหนีเลย
หมดเลยที่ร้องมานี่ให้ครูโฟหมดเลย
อืม ใช่
อ่ะเพลงนี้ไหนๆก็กลับแล้วก็แถมไปละกัน
เนี่ยใจเธอกอด ใจเธอกอดใครก็ใช่นะ
เออก็ไหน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 ๆก็ไหนไหนๆก็จะร้องให้แล้วก็แถมไปแล้วกันเพลงนี้
ชื่อเพลงใจโฟกอดใคร ไม่อยู่เองอ่ะช่วยไม่ได้ใครไม่อยู่ก็โดนนินทาไป
เดี๋ยวนะเราต้องลดร้อง A A ใช่ไหม A
เอใช่
มา
รู้ในตาเธอนั้น ฟ้อง บอกว่าเธอยังไม่เข้าใจ ไม่ช็อต ทุกทุกคราวเธอนั้นหวั่นไหว เมื่อได้เจอคนเดิมของเธอ ที่ฉันทุ่มเทที่เฝ้าทำ เพื่อให้เธอลืมเขาไป แต่ ก็ได้มาแค่ร่างกายไม่เคยได้ใจจากเธอ ตอนเธอกอดฉันหัวใจเธอกอดใคร ที่รักเธออยู่กับฉัน แล้วใจเธอมันยังคงเป็นของใครอย่าฝืนเลย ที่รักถ้าเธอรักใครพาร่างกายเธอ ตามไป ไปซะไปหาคนนั้นของเธอ ถึงจะเจ็บถ้าเธอจะจากฉัน ใจของฉัน มันพอทนไหว มันดีกว่าถ้าฉันมีเธอไว้ แต่หัวใจจะไม่มีฉันเลย บอกฉันว่ารักฉันรู้ดี มันไม่เคยมีความหมายได้เป็นเจ้าของแค่ร่างกายไม่เคยได้ใจจากเธอ กอดเธอกอดฉัน หัวใจเธอกอดใคร ที่รักเธออยู่กับฉัน แล้วใจเธอก็ยังคงเป็นของใครอย่าฝืนเลยที่รักถ้าเธอ รักใครพาร่างกายเธอ ตามไป ไปซะไปหาคนนั้นของเธอ อย่าฝืนเลยที่รักถ้าเธอ รักใครและฉันจะยอมตัดใจ ไปซะไปหาคนนั้นของเธอ
อ่า
อ่าเป็นไงจบไปแล้วเจ็ดร้อยบทเพลงรวด
สำหรับครูโฟโดยเฉพาะ
วันนี้เป็นวันของครูโฟ โดยเฉพาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์
แชร์แล้ว
แชร์ด้วยไหม
บวกห้าคะแนน
อ่า ไลค์บวกหนึ่งแชร์บวกห้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับวงคู่
คือคุณครู
C W O L ใช่ไหม
วงคุณครูคุณครู
วงคุณคู่
คือ คุณครู
วงคุณคู่